เชฟตามครัวเถื่อนเฮ็ดกับข้าวที่ใดก็ได้ที่บ่แม่นครัวมื้อนี้มาพร้อมมือซ้ายและมือขวามื้อนี้มาตามล่าหาวัตถุดิบสดๆไปปรุงอาหารวัตถุดิบนั่นก็คือปลานะครับปลาที่นี่อยู่ในสานี่ของพี่จิ๊บนะครับไปเบิ่งกันว่ามันสิมีปลาอีหยังแล้วเฮาสิได้ปลาอีหยังมาเฮ็ดกับข้าวไปแจกพี่น้องกินครับไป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  เชฟตามครัวเถื่อนเฮ็ดกับข้าวที่ไหนก็ได้ที่บ่แม่นครัว
มาเบิ่งไอ้หลังเนี่ย
โอ้ยใส่มองปลาซิวบ่ได้เนาะเอาบ่ต่อย
อ๋อไปลงงอมาเสียบขากันเลย กูต้องไป
มันอายครับ
ขาเขากันลงกัน
เป็นหยังมึงจักทิม กู ลูกอีห่า
มึงยังมึงว่าอย่างแม่งว่ากูไม่แรง
เราโยนขึ้นไปบนฝั่งนะ
ไอ้บอล นั่น
เอ้
นั่น
ย
ตายเหี้ย
เอาไปปอต่อนะ ปลาจีนปลาจีน
ระวังหลังเลยระวังหลัง นั่นมึงบอกมาช่างไงมั่งวะ
อันนี้ทำไมพุดเดิ้ลมาลอยน้ำเนี่ยทำไม เอาไปอาบน้ำหน่อยเนี่ยมาเล่นน้ำได้เลย
เจอนางเงือก
ไม่ใช่นางเงือกหรอกภาพนี้กูว่าไม่ใช่นางเงือก
เอา
นางเมือกกูนึกว่าไอ้อะไรนะบีเวอร์ที่มันตัดต้นไม้มาตามเขื่อนนะเวลา
นางเงือก
มือใส่มาลอยน้ำมาเบิ้งเร็วลอยน้ำมาเบิ้งลอยน้ำมาใส่กล่องเลย
มีเกิน
ตัดน้ำขณะนี้เราได้พบกับสัตว์ที่อยู่ในลุ่มแม่น้ำอเมซอน สายพันธุ์ของเขาไม่ค่อยจะดุร้าย แต่เขาจะชอบตัดต้นไม้ไปทำรังสัตว์ตัวนี้ชอบตัดไม้ไผ่ไปทำบ้อง เนี่ยไม่อยากที่โชว์เลยนะ ให้โชว์เนี่ยสัตว์ ดิดแล้วม้วนตุ้มก่อน
เออ
เห็นตัวหัว
ดูหัว
มาแล้วมาแล้ว วัตถุดิบหลักของมือนี้ที่เราตามหานะครับนั่นก็คือนี่แหละปลาหนังเอาเห็ดอุนะ แซ่บไปหากันต่อครับ
อะไรวะเนี่ย เอามาไปแรงเลยวะ
จะปลาอะไรอ่ะ
นี่
เออปลาอะไรล่ะ
ปลาบึก
อืม
ใช่ไหม
บึดบึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึด
ไปเอาขึ้น
ดีแล้วมันดีแล้ว
ไปลากไป
ไปนะ โอ้ยนั่น
อะไร
มันสะบัดนิ้วเคล็ดเลย
ปลาจีนบุรี นี่ ปลาจีนครับพี่น้อง
หลากแฮซอยนะครับ
ตัวใหญ่กันตัวนั้น
หลากแฮซอย
หลากมาเลย
นี่แหละครับพี่น้อง ความมีน้ำใจของคนอีสานบ้านเฮานะครับบ้านเดียวกันกินง่ายอยู่ง่ายมีหยังก็แบ่งปันกันครับเป็นวิถีชีวิตที่มีมาแต่ดนแล้วนะอ้ายเนาะแปลกได้บ้านเฮานี่ไปไสมาไสก็มาเด้อกินข้าวจากฮู้จักหรือบ่ฮู้จักก็เอิ้นกันกินข้าวนะเป็นวัฒนธรรมที่น่ารักและควรสืบสานต่อไปเพราะฉะนั้นปะเฮาไปเฮ็ดกับข้าวแจกพี่แจกน้องกันนะครับ ตามเข้าเลย นี่ไงล่ะ ของแรไอเทม ของดี โอเคครับพี่น้องขั้นตอนต่อไปเฮาก็จะมาแล่เนื้อปลานะครับเนื้อปลาบึกที่เฮาได้มานะครับ มันควรพอตอนนี้โคตรแสบตาเลยแชร์ความรู้พี่น้องนิดนึงนี่เส้นนี้นี่ครับ ของปลาบึกมันจะมีเส้นนี้ครับควรเอาออกนะครับเป็นเส้นเมานะครับเส้นนี้ เขาบอกกันว่ามันจะบ่ข้าวคันเขาเอาเส้นนี้ออกนะครับ นี่นะบ่เป็นหยังขาดแล้วเขาก็จะเดี๋ยวเขาพาเอาออกก็ได้ครับนี่เห็นไหม ฟืดนี่ครับมันจะเป็นอย่างสีนะครับ ควรเอาออกนะครับไม่ควรบริโภคนะครับประมาณนั้นนะครับเอาเส้นนี้ออกมือขวาเก็บมีด นี่ หลังจากที่เฮาล้างทำความสะอาดเนื้อปลาเรียบร้อยแล้วนะครับเฮ็ดปลาเฮ็ดหยังล้างให้มันสะอาดเรียบร้อย วันนี้ขั้นตอนต่อไปเป็นการปรุงรสนะครับเมนูอุสิบ่มีหยังหลายครับเครื่องแกงที่เราได้ตำไปแล้วมีพริกกระเทียมหอมแดงนะครับ ปลาแดกมานี่สามารถเอาหำเปิดได้ได้นี่เสียป่ะ
บ่เชื่อ
หำเปิดให้ได้เนี่ย
ได้ครับ
เห็นว่าเปิดได้ ได้ละ
เชื่อก็ได้
เขาได้เขย่าขวดบ่นี่ฮะ
นี่นะ
เดี๋ยวเขย่าอีกใช่ไหม
มันจะติดเหลืองนะ
เอาเขย่าขวดแหม
สำหรับคนไม่รู้นี่
อุก็คือคล้ายๆมกครับมกเขาจะให้เอาใบตองมาห่อบ่อุก็คือใส่หม้อให้มันร้อนมันดังอุเป็นที่มานะมัน เข้าใจปะ
ใส่ปลาร้าไหม
ปลาร้าแม่นปลาร้านี่แหละเอาแป้งนัวมาแป้งนัวมา ใส่ลงไป เกลือนิดนึง เอารสดีมาไปเลย อันนี้ล้างมือแล้วเด้อครับ มามือซ้ายเอาใบมะกรูดมาจีกมาเลย แล้วขึ้นเตาเลย ไปไฟได้ทีละมือซ้ายมือขวายกมา เดือดร้อนหอดพระไปยืมหมอวัดอีกแล้วครับ มาฟ้า
ใหม่ๆเพิ่นเด้อ
รอเวลาสุกครับไประหว่างที่เฮาทาปลานั้นสุกนะครับเฮาก็ต้องมาเตรียมผักหอมนะครับ นั่นก็คือผักอีตูนะครับผักอีตูนี่คือภาษาลาวนะครับภาษาไทยเขาเอิ้นใบแมงลักนะครับผักชีลาวนะครับกะสิแม่นใส่ทั่วโลกตัวเนาะภาษาผักชีลาวทิ่มลงไปก็ให้มันหอมนิดนึงมันจะหอมในเนื้อปลานะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ
เหยียบขี้ควาย
เหยียบไม่ให้เล่นด้วยเหยียบขี้หมาเหยีย
ขี้ควายยังไงขี้หมาคัก
เหยีย เหยีย
มือซ้ายเหยียบขี้ มาเล่นน้ำมือ สมัยเด็กเด้อการขี่ในห้องน้ำโรงเรียนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าอับอายแห้งผมบ่เข้าใจปวดขี่ก็ต้องเข้าห้องน้ำแม่นบ่
ใช่
บางคนย่านหมู่ฮู้อ่านขี่บ้านขี่แตกใช้กางเกงหมู่ผู้ใดเคยเป็นคอมเมนต์มาเด้อ หอม ขอสอนนะอยากชิม หลังจากที่ปรุงรสและปลาเฮาสุกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือใส่ผักนะครับ ผักหอมก็คือผักอีตูนะครับแล้วก็ ผักชีลาวนะครับ ยองใส่ลงไปเลย นี่ฮ้อนค่ะ ฮ้อนค่ะ โอเค ผักกล้วยก็มา
ผักกล้วยก็มา ผักกล้วย ซุปเปอร์นี่ก็ขี่บุหรี่นี่แหละ
ใส่บดี
ใส่บุหรี่
ใส่บดี ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ซุ่มบุหรี่
แล้วเลยพี่น้อง ป้าเฮาไปแจกกันเถอะโอ้ยเดี๋ยวซิมก่อนเนาะซิมก่อนดีกว่าถ้าตากซิมก่อนดีกว่า
กินก่อนตี
ไปซิมกันครับพี่น้อง
ยกยก
หลังจากที่เฮาลำบากกันเบิดมือไปตามล่าหาวัตถุดิบนั่นก็คือปลาบึกนะครับ
ครับผม
ปลาบึกสดๆที่
ใช่แล้ว
อยู่ในสาอ้ายหูจักกันนะครับเป็นพี่เป็นน้องกันนี่แหละครับเขาเอิ้นมาเฮ้ยเชฟอ้ายมีนี่มาเฮ็ดแน่โอเคเฮาก็เลยมาตามคำขอ
ตามคำเรียกร้อง
ก็เลยมา เฮ็ดเมนูนี่ไปแจกพี่แจกน้องก่อนที่ไปแจกนั่นเฮาต้องฮีดกันก่อนชิมก่อนว่ารสชาติมันเป็นจังไดไป ลุย หอมผักอีตูหอมผักชีลาวครับ ความเผ็ดกำลังพอดีความนัวกำลังพอดี แบบใดสุดแซ่บ หนังกึบ เอามือซ้ายเฮ็ด
ถูกมาก
ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะกินยังไงก็ได้แต่อย่าห้ามเป่า
ตายแล้ว
อย่าเป่า นี่โพ่งว่า
มันบ่เสียปัญหาดอก
เอาเอาเอา
เอาเฮ็ด
หอน
บ่ไหวแล้วเนาะ
หอนอีเว้ย
มีการยักออกอีกเว้ย
สันบูสัน
บอกเลยว่า
เขาบอกใช้เครื่องถึงมาก
บ่มีข้าวเป็นเครื่องถึงๆสิ
ใช่
บอกได้คำเดียวว่า
เนาะ นี่เข่าบ่
บอกได้คำเดียวว่า
มีน้ำบ่
โอเคครับเดี๋ยวจากล่ากันด้วยกันไปแจกพี่แจกน้องเป็นภาพไปเนาะเดี๋ยวมันฉีคำก่อน
ครับ ไปปั่นนะ
มันฉีบ่ท่านเขากินเขาแรกอะไรพี่นี่ถือว่าแซ่บสุดๆแล้วก็เป็นเมนูที่มวนได้มาพ่อพี่พ่อน้องเป็นมิตรภาพไปมีหยังกับแบ่งปันกันเล็กๆน้อยๆ
ใช่ ใช่ เรียบง่าย
ผมมักเบาเสมอครับเมนูนี่อาจจะเป็นเมนูที่บ่ได้หรูหรือบ่ได้แพงแต่แค่อยากรู้สึกที่จะแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้กินกันสิ่งเล็กๆน้อยๆคันเฮาแบ่งปันกันสังคมเฮามันอาจสิน่าอยู่กว่านี้
มันเป็นความสุขเล็กๆอ่ะ
แมนผมอยากเห็นการแบบเขากินแล้วเขามีความสุขแล้วก็มีความอร่อยในรสชาติอาหารที่ผมเฮ็ด
ใช่
เป็นความตั้งใจของผม
แค่เขากินแล้วเขามีความสุขเขาอร่อยแล้วเราโอเคแล้ว
แมน แจ๋วไอ้
อืม
กูรสชาติเนื้อมันดีฮะมันกรุบอ่ะมันเด้งแบบ มันกรุบให้ถึงหนังอ่ะ บอกเลยว่ากรุบกรุบเดี๋ยวเครื่องโคตรถึงอ่ะไปหากินเบิ่งนะครับคันผู้ใดบ่เคยกินนะครับไปลองเบิ่ง
ว้าวไป เจ๊ขึ้นไปตะแสบผักเนาะ อืม
ขาจะเข่า แซ่บ เชฟตามครัวเถื่อนเฮ็ดกับข้าวที่ไหนก็ได้ที่บ่แม่นครัว